สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศนะคะ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฝนทั้งลม ยายมาถ่ายข้างล่างนะคะ ทุกท่านค่ะ ยายมาถ่ายข้างล่าง มาชมบรรยากาศกันค่ะ เพราะปกติแล้วยายจะถ่ายเฉพาะข้างบนใช่ไหมคะ อันนี้ยายก็เดินลงมาถ่ายข้างล่าง ดูที่ว่าบรรยากาศที่หิมะตกเป็นยังไง วันนี้ทั้งลมทั้งฝน ทั้งหิมะนะคะ ตอนช่วงนี้ก็ รู้สึกจะลมแรงนะคะ หิมะก็มา หิมะก็มาโปรยโปรยโปรยนะคะ หิมะมาโปรยโปรยผสมกับลม ไม่มีหิมะล้วนๆถ้าหิมะล้วนๆมามันก็จะสวยกว่านี้นะคะทั้งอันนี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งหิมะปนกันไปหมดเลย บรรยากาศ อาอากาศเป็นยังไงเนาะ อากาศเป็นยังไงเนาะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ยายก็จะพาชมนะคะ พาชมบรรยากาศ ยายลงมาถ่ายข้างล่างนะคะ ทุกท่านค่ะ ยายลงมาถ่ายข้างล่างนะคะ พาชมบรรยากาศไป แต่ขอทำสักแปดนาทีเนาะสักแปดนาที ดูดิค่ะ ทุกท่านค่ะ อุ้ยยายจะจับไอ้ไม้ถือกล้องไม่ไหว ยายก็แอบอยู่ข้างตึกนะคะ ยายแอบอยู่ข้างตึกค่ะ ทุกท่านค่ะ แอบอยู่ข้างตึกนะคะ จากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้ทั้งฝนทั้งลมนะคะ ทุกท่านค่ะ ทั้งฝนทั้งลม ยายก็ ลองดูว่าถ่ายข้างล่างมันจะเห็นชัดไหม ถ่ายข้างล่างมันจะชัดกว่า ถ่ายข้างบนไหมอืมพอถ่ายข้างบนนะยายก็ถ่ายบังกับกระจกเนาะ ถ่ายกับกับกระจก พอกระจกที่บ้านอยู่ชั้นบนก็ถ่ายตรงตรงกระจกนะคะ ตรงกระจก วันนี้ก็ลงมาข้างล่าง ข้างล่างตึก นี่แหละนะคะ ต่างประเทศ ไม่ว่าต่างประเทศหรือประเทศไทย เหมือนกัน แต่ประเทศไทยฝนตกน่ากลัวฟ้าผ่า <laughs> ที่นี่ไม่มีฟ้าผ่านะคะ ไม่มีฟ้า ฟ้าแลบยายก็ยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย จะเห็นก็รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำก็จะเห็นบ่อย รุ้งกินน้ำ ถ้าฝนตกเยอะๆจะมีรุ้งกินน้ำให้ดู และก็อากาศดีๆก็จะมีแสงเหนือให้ดูนะคะ ทุกท่านค่ะ จากประเทศไอซ์แลนด์ครับ ประเทศไอซ์แลนด์ ยายก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเนาะธรรมชาติ ทุกอย่างคือธรรมชาติที่มันเกิดมาเนาะธรรมชาติ ยายอยู่ที่นี่ยายก็พาชมบรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศต่างประเทศ ยายไปประเทศไทยยายก็ พาชมวิวประเทศไทยสวยๆ <laughs> ประเทศไอซ์แลนด์ก็มีแค่ธรรมชาติเด้อพี่น้องจ๋า ทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติ ยังไม่มีอะไรนอกจากธรรมชาติสร้างมานะคะ ที่แปลกไปก็คือตึกรางบ้านช่องเออ นะคะรถจอดเพราะวันนี้เป็นวันพุธเอ้ย วันอาทิตย์ว้ายยายสุภา วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์รถก็จอดอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้มีใครออกไปไหนเท่าไหร่ทุกคนก็อยู่บ้าน ยายก็เพิ่งกลับมาจากออกกำลังกาย อพอลงจากรถก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะคะ ลงจากรถมาทำคลิปให้ดู มาดูหิมะกำลังลงโปรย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  เหมือนนุ่นเหมือนอ่า ถ้าดู เหมือนแมลงวันบินอยู่หรือเปล่า <laughs> แมลงวันจะเป็นสีดำอันนี้ก็เป็น หิมะตก หิมะตกโปรยโปรยโปรย ยายก็เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะทุกท่านค่ะ ถามยายว่าหนาวไหมหนาวแต่ว่ายายก็ทำแค่แปดนาทีเนาะ ทำแค่แปดนาทีเพื่อให้ลูกลูกหลานได้เห็นกัน ลูกลูกหลานหลานได้เห็นนะคะทุกท่านค่ะ ใคร ที่ติดตามยายก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากยายก็จะพา ชมบรรยากาศต่างประเทศซึ่ง ประเทศไอซ์แลนด์ก็เป็นประเทศเล็กๆประเทศเล็กๆนะคะใครไม่รู้จักก็เข้าไปดูใน Google อ่า อยู่ขั้วโลกเหนือค่ะ เข้าไปที่ แผนที่โลกเนาะว่าประเทศไอซ์แลนด์อยู่ตรงไหนเล็กนิดนึง มีแต่น้ำวนๆรอบๆนะคะทุกท่านค่ะมีแต่น้ำรอบๆ <laughs> ยายก็อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอืมเดี๋ยวว่ายายมาอยู่ได้ยังไง <laughs> คนอยู่กันแค่สามแสนกว่านะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นประชากรแต่ที่ มาอยู่โดยไม่มี ทะเบียนบ้านก็เยอะอยู่นะคะพวกต่าง ต่างชาติเขาเข้ามาทำงานในประเทศไอซ์แลนด์ก็เยอะ เนี่ยกะกะว่าประมาณรวมๆไปแล้วก็ประมาณ ถึงห้าแสนหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจนะ พอออกไปนอกเมืองเห็นแต่คนต่างประเทศพูดภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย เขามาทำงาน ดูดิคะทั้งฝนทั้งลม พาชมบรรยากาศ ก็จะถัดเอาแค่แปดนาทีนะคะแปดนาทีนะคะทุกท่านค่ะ หนาวนะคะเนี่ย หนาวนะคะว่ายายมายืนทำอะไรยายยืนทำคลิปยายไม่มีคลิป <laughs> ยายไม่มีคลิปส่งงานอืม ยายก็อ่าขอทำสักแปดนาที อยากจะ ไอ ขึ้นไปบนบ้าน ชักจะหนาวเลยนั่นเนี่ย สู้ต้านลมแทบจะไม่ไหวมือชาแล้วค่ะมือชาแล้ว มือชาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณที่ติดตามยายใหม่ๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกสติกเกอร์ ขอบคุณ ที่รับชมนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทย นะคะ ก็ ให้กำลังใจนะคะใครที่ทำช่องใหม่ๆก็ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจทุกคนสู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะบ๊ายบาย